วันนี้วันพระนะโยม มาถวายทานที่ยิ่งใหญ่กันดีกว่า มาให้ทานที่ยิ่งใหญ่กันดีกว่า ตั้งใจว่าตามนะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้อภัย ขอให้อโหสิกรรม แก่ใครๆ ทั้งหลาย ที่เคยจองเวรข้าพเจ้าอยู่ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่นึกได้และนึกไม่ได้ ข้าพเจ้าขอให้อภัย ไม่ขอจองเวรซึ่งกันและกัน อโหสิกรรมให้ ขอให้ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกันและกันเถิด หากข้าพเจ้าอาฆาตจองเวรใครไว้ ขอถอนคำจองเวรทั้งปวง ไม่ขอจองเวรใครๆ ทั้งสิ้น อโหสิกรรมให้แก่กันและกันเถิด ขอการให้ครั้งนี้จงเป็นเหตุปัจจัย ให้เกิดการให้อภัยที่ง่ายดายในครั้งต่อไป เพราะข้าพเจ้าไม่สามารถทราบได้เลย ว่าจะมีเหตุอันใด ที่ทำให้ข้าพเจ้าและใครๆ จะต้องบาดหมางใจต่อกันและกัน ขอฝึกใจในครั้งนี้ ให้การให้อภัยครั้งต่อไปง่ายยิ่งขึ้น และสุดท้าย ข้าพเจ้าปรารถนา จิตใจที่ไม่มีความเคืองแค้นกับใคร อย่างมั่นคงสืบไปในเบื้องหน้า ขอให้มีความสุขความเจริญ ในร่มโพธิ์ร่มไทรของพุทธศาสนา ตราบจนถึงนิพพานเทอญ สาธุ วันนี้ได้ชวนโยมได้ให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นการให้ทานที่ยิ่งใหญ่ คือการล้างใจตัวเองให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันพระที่เป็นวันดีที่สุด เท่าที่เราจะอยู่กับวันทุกวันได้อย่างมีความสุขได้ แม้ทุกวันที่ไม่ใช่วันพระ เราก็สามารถให้อภัยแบบนี้ซึ่งกันและกันได้ ขอให้มีความสุขความเจริญ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ